ต้องไปเช็คอินที่ออฟฟิศก่อนนะคะ เดี๋ยวเตียง เดี๋ยวต้องปั๊มลมที่นอนนะคะ แล้วห้องน้ำเดี๋ยวเราจะเอาไว้ตรงนี้ข้างๆกัน
We don't put anything, right, tonight? Not rain, right?
I don't think so, right?
You can prepare the bathroom and make the the toilet.
ทวินครับ มาหมานิด help ค่ะ เดี๋ยวเรามา set up ห้องน้ำกันนะคะ
I need to make the bed for Pauline.
ทวินมาถือกล้องให้มาหมาหน่อยเร็ว มาโอ้อุ้ย เอ๊ะ เปิดไงวะ โอเค เราก็ใส่ถุงอย่างนี้ ไอ้ไปไหนลูก ถือให้มาก่อน ถือให้มาอย่างนี้ นี่นะคะ เราก็ ถุงกระดาษเป็นถุงขยะอย่างนี้ ถือถือไว้ก่อนเลย แล้วเราก็เท ขี้เลื่อยลงไป แหวก นี่นะคะ เราก็เท ขี้เลื่อยลงไป รองก้น
Real.
แล้วเราก็นี่นะคะ เอาฝาปิดลงไปเลย แล้วพอเวลาจะใช้ก็เปิดตรงนี้ขึ้นมา นี่นะคะ นี่นะคะ ห้องน้ำ ที่เมื่อกี้เรา set up นะ ข้างในก็จะเป็นนี่เลย เป็นขลุ่ยธรรมดา เป็นขี้เลื่อยนะคะ นี่เราก็จะมีขี้เลื่อยเติมไว้ตรงนี้ กลางคืนเราก็จะหิ้วกระป๋องนี้นะคะ เข้าไปข้างใน ไม่ต้องกลัวเหม็นนะทุกคน มันเก็บกลิ่นดีมากๆ เพราะว่าดึกๆเราจะไม่ออกมาข้างนอกนะคะ ก็จะยกกระป๋องเนี่ยเข้าไปข้างในเลย ต้องเติมลมอีกนิดนึงนะคะ ตอนนี้เป็นช่วงสปริงนะคะ อากาศก็ยังจะแบบหนาวๆอยู่กลางคืนนะ เพราะตอนที่เขาก่อนที่เรามามันเป็นหน้าร้อนนะคะทุกคน หน้าร้อนยังกลางคืนยังหนาวเลยอ่ะ เพราะฉะนั้นหน้าหนาวนะคะ เราก็เตรียม ตอนนี้เราเตรียมผ้าห่มมาสองผืน แล้วก็ เดี๋ยวจะมีเตาผิงด้วยนะคะทุกคน
You want what?
I want my phone.
โฟน
Whose phone?
Papa.
Appa phone, okay.
วันนี้เป็นปุ๊บปั๊บ เป็นปุ๊บปั๊บตั้งแคมป์นะคะ เลยไม่ได้เตรียมตัวอะไรมาก ก็จะมี เบอร์เกอร์ อันนี้เบอร์เกอร์กับ นักเก็ตนะคะของลูก ส่วนของพ่อกับแม่นะคะ เราก็เตรียม อันนี้ เป็นเนื้อผัดเผ็ดนะคะ ไข่ดาว เบคอน แล้วก็จะมี ข้าวผัด ข้าวผัดไข่นะ พอดีมันมีข้าวเย็นเหลืออยู่ ก็เลยมาทำข้าวผัดแล้วก็นี่นะคะ ข้าว มันนอนแค่คืนเดียวเนอะ เพราะว่าตอนมานี่ก็ประมาณ ประมาณนี้ก็บ่ายละ เพราะเรากินข้าวเที่ยงกันมาแล้ว เดี๋ยวก็เป็นแค่มื้อเย็นกับมื้อเช้านะคะ มื้อเช้าก็อาจจะเป็นมาม่าอะไรอย่างนี้ไปนะทุกคน ตรงหน้าแคมป์ของเรานะคะ ก็จะมี playground เราเลือกตั้งแคมป์ใกล้ๆ playground นะคะ ใกล้ๆสนามเด็กเล่นเพื่อให้ลูกมาเล่นง่ายๆนะ ออกจากเต็นท์มาก็วิ่งมาสนามเด็กเล่นได้เลยนะคะ <laughs> พ่อลูกจุดไฟก่อกองไฟกันข้างนอกนะคะ แต่ว่าแม่ไม่ออกไปแล้วนะ แม่หนาวข้างนอกนะคะ มืดตึ๊ดตื้อเลย มองไม่เห็นอะไร ตรงนู้นมีไฟกระพริบกระพริบ ตรงนู้นจะเป็น เป็นเต็นท์สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ก็อยู่ที่ประมาณเจ็ดโมงกว่าๆนะ เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาที หนึ่งองศา เมื่อคืน เมื่อคืนคือแบบสององศานะคะ อากาศ อ่า อุณหภูมิค่อยๆลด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 ลงมา คือแบบหนาวมาก เมื่อคืนคือหนาวมาก ไม่อยากจะออกจากผ้าห่มเลยอะ ตอนนี้ ฮีเตอร์ของเราก็อยู่ตรงนี้นะคะ เตาผิงเราตรงนี้ย้ายมาเป็นมุมนี้นะ เมื่อคืนเปิดเตาผิงแล้วก็ยังหนาวอยู่นะทุกคน ห่มผ้าไปสามชั้นก็ยังหนาวนะ โอ้กว่าจะแบบ กว่าจะหลับกันได้ก็คือแบบมีการแย่งผ้าห่มกันน่าดู
The water is clean.
อืมอืมน้ำใสมากเลยนะคะทุกคนนี่น้ำนะเนี่ยแบบว่าใสมาก Yes. นี่นะคะ แวะถ่ายรูปแป๊บเดียวพ่อลูกไปไหนละโอ้ไปถึงนู่นละถึงเต็นท์ของเราแล้วนะคะ นี่ไง ห้องน้ำสีเขียวๆอืมเดี๋ยวป้าก็เก็บที่นอนแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็เตรียมตัวกลับบ้านกัน ตอนแรกว่าจะกินข้าวก่อนแล้วค่อยกลับ แต่ว่า กลับบ้านเลยดีกว่า เพราะว่าจากที่นี่กลับบ้านนะมันก็ห่างกันแค่ประมาณครึ่งชั่วโมงเอง ขับรถประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ กลับไปกินข้าวบ้าน กินข้าวเช้าที่บ้านดีกว่า สะดวกกว่ากันเยอะเลย มาเก็บกวาด กวาดทรายนะคะ ที่มันเข้าไปในเต็นท์ ก่อนที่เราจะเก็บเต็นท์อีกทีหนึ่งอาปาเริ่มเก็บเต็นท์แล้วนะคะ